อันนี้ใช่ไหม
อ๋อเออใช่
อ่ะ
เยี่ยมมาก
อ่าอ่ะสดสดสดเลยวันนี้ยังไงครับพี่พี่
เป็นไงคะวันนี้ยิ่งใหญ่มากการเปิดตัวพี่เคน
ก็จริงๆก็เหมือนกับเป็นไอเดียของเราอะไรเงี้ยแต่ก็จริงๆก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณ ผู้บริหารช่องสามทุกๆคนเลยที่แบบว่าเหมือนกับทำให้ความฝันนี้เป็นจริงขึ้นมาเหมือนว่าเออผมอยากให้มีการแบบเหมือนมาดูละครตอนหนึ่งที่โรงหนังเหมือนกับว่าเราเรามาเป็นเออเขาเรียกอะไรเป็น gala night ของโรงหนังเลยก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเลยที่ พี่ๆสื่อมวลชนด้วยนักข่าวด้วยแฟนคลับทุกๆคนแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ใครก็ตามที่ที่มาในงานนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ
พี่คะทุกคน
อ่า
กัน
อ่าอ่าขยับมาหน่อย
อ่า กับตอนแรกตอนนี้ขึ้นติดเทรนด์แล้วค่ะ
ไม่จริงเหรอเร็วมากนะ
จริง เออ
เร็วมากเร็วมาก
ติดเทรนด์เพราะเพราะว่าทุกคนอยู่ที่นี่หมดไงติดไม่ได้มันต้องติด
ขอบคุณให้ทุกคนปั่นใช่ไหมคะพี่เอ็ม
ครับก็ครับก็นั่นแหละนะ
มูลิเน็กมูลิเน็ก
เออปั่นกันเข้าไปครับดีครับเราชอบ
เอ่อ
เออ
แม่แอนอยากพูดอะไรไหมครับ
อ่ะพี่แอนพี่แอน
อ๋อค่ะค่ะ
เราได้มาเขาเรียกว่าประกบคู่คู่ขวัญของเรามาเลย
กลับมาอีกครั้ง
ค่ะ
ที่มันแบบสร้างตำนานอีกหนึ่งครั้งแล้ววันนี้เป็นไงบ้างครับ
ค่ะก็สนุกดีค่ะแล้วมันก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งซึ่งไม่เหมือนกับรูปแบบที่เราเคยเล่นแบบนวนิยายหรือเป็นแบบแบบว่าในยุคที่เราเคยเล่นอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งเป็นอีกลีลาหนึ่งค่ะก็ก็แปลกแปลกตาดีว่า
แต่เห็นความความแปลกใหม่เปิดมาเหมือน feel สีภาพมุมภาพจะไม่เหมือนละคร
ก็คือใช่ก็คือเป็นความตั้งใจของของเราทุกๆคนเลยคืออยากให้คนดูดูแล้วรู้สึกว่าแบบ คืออยากให้ทุกคนพูดคำนี้นะว่าแบบเฮ้ยนี่คือหนังหรือละครอะไรเงี้ยถ้าเกิดมีใครดูแล้วบอกว่าเออนี่เป็นหนังนี่ผม
นี่ละคร
happy ละมีความสุขละภูมิใจ
เป็นความตั้งใจ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ามีเปิดตัวมาเป็นซุปตามาเลย
ครับ อ๋อครับก็ <laughs> จริงๆก็ตื่นเต้นนะที่มันต้องเล่นเป็นซุปตาด้วยอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าจะ เหมือนหรืออินกับบทขนาดไหนได้นะ
ได้โอ
แหมถ่อม้ตัว
น่าเบื่อน่าเบื่อ
แล้วเบื่อถ่อม
ตลอด
แหมพี่แอนบอกว่าเดี๋ยวพี่เบาๆนะวันเนี้ยขึ้นไปปุ๊บเต้นเต็มที่
ตัว
เป็นบ้าเป็นบ้า
นำเลย
ที่ประกบพี่บุรินทร์โชลีลา
บ้าอยู่ พอ พอเพลงเพลงมันมาเนาะบรรยากาศมันดีอ่ะ ก็ลองดูลองดูได้ใช่ไหมล่ะ ได้ใช่ไหม
ได้
เออค่ะค่ะมิ้นค่ะเป็นยังไงคะเรื่องนี้นี่ยังไม่ออกมาไง
ค่ะสนุกค่ะสนุกสนุกมากแล้วก็อย่างที่พี่เคนบอกอะมันเหมือนเวลาไปถ่ายไม่ได้ถ่ายละครแบบเหมือนถ่ายซีรีส์หรือถ่ายหนังภาพสวยทุกอย่างใหม่
นี่ก็เลยยังไม่ดูเลย อืม
รู้สึกว่าไปถ่ายแล้วแบบเรื่องนี้ได้มุมมองอะไรเยอะ มุมมองใหม่ๆแล้วก็แบบอยากให้ทุกคนได้ติดตาม
รับบทอะไรยังไงเอ่ยเรื่องนี้
รับบทลูน่าค่ะ ก็เป็นคู่จิ้นกับฮาโลเป็นแฟนฮาโลแล้วก็เราจะเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่กล้าคิดกล้าทำแล้วก็ตัดสินใจอะไรที่คิดว่าถูกก็ตรงไปเลย
เราจะมาตีคู่กับคู่ในตำนานเขายังไงบ้างคู่เราในเรื่อง
ในเรื่องหนูจะเป็นแบบว่า ปลื้ม
คือไม่ต้องบอกเลยว่าใครเขียนบท
เออ
เออผู้หญิงที่ไหนชอบชอบพระเอกกันหมดรุ่นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ชอบพระเอกกันหมด
เออ เออ
เขียนบทเอง
โอ้ยแต่สนุกมาก
ก็คือจริงอยากอยากให้คนเห็นเหมือนกับว่าทั้งสอง generation นี่แหละทั้งทั้งรุ่นผมแล้วก็รุ่นของมีนกับมิ้นเนี่ยคือว่าจริงๆแล้วเหมือนกับว่าโอเคเราอาจจะมีที่มาคนละแบบเอ่อผ่านอะไรมาคนละแบบแต่สุดท้ายแล้วพอเราต้องมาทำงานด้วยกันเนี่ยเราต้องปรับตัวอะไรเข้าหากันมากแต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็เหมือนกับว่า
มี
ก็คือร่วมมือกันช่วยเหลือกันคือไม่ว่าจะรุ่นไหน ถ้าทุกคนมีความตั้งใจอยากให้งานดีเราก็เหมือนกับว่าเราก็สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาบอกว่าตอนแรกมีแขกรับเชิญมาแบบทุกห้านาทีเลยจริงเหรอคะ
ก็ต้องรอดู ต้องลองดู
เฉพาะตอนแรกนะ
แล้วพอตอนแรกพูดได้เลยค่ะว่าหมด
ไม่มีทุก อี พี มีทุกตอน
มีเรื่อยๆแต่ว่าจะเยอะจะน้อยอะไรอย่างเงี้ยฮะว่ากัน
เรียกว่าการจัดสรรนี่ยากไหมครับพี่หน่อยแบบว่าคือว่าแต่ละคนเนี่ยคือแบบ
เอาจริงนะ คิดว่ายาก
เกณฑ์กันมา
คิดว่ายากนะ เพราะว่าบางทีบาง อี พี นะแบบ เฮ้ยแขกมันแน่นแบบอัดแบบ ทำไงดี พี อาร์บอกว่าหนูทำข่าวไม่ได้เลยนะเนี่ยหนูจะกำลังจะจัดสรรว่าจะทำข่าวใครดี
คือ
ฉันจะเอาคนนี้เข้าไปตรงไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เอออะไรอย่างนั้นน่ะ
อย่างอย่างเรื่องนี้อย่างตัวตัวริวธีรเดช
คืออะไร
ครับ
กับพี่เคนธีรเดชแตกต่างกันยังไงคะ
ก็ คือจริงๆอ่ะมันมันไม่มันไม่ใช่ตัวตัวผมอยู่แล้วแหละแล้วก็ไม่ใช่ตัวแอนหรือใครแต่ว่าเหมือนว่าผมอยากให้คนเทียบเคียงได้ดูแล้วมีความรู้สึกว่า เออริวเนี่ยก็มีความคล้ายๆพี่เคนนะให้คนรู้สึกเออเขาเขามีความมีสามารถที่จะเป็นเคนธีรเดชได้แล้วในการแคทน้ำฟ้าก็อยากให้คนรู้สึกเออเอ๊ะหรือนี่พี่แอนอะไรเงี้ยคืออยากเขาเรียกว่าสร้างความสับสนและคลุมเครือนิดหน่อย ชอบชอบ
เยอะไหมแอนมาเยอะไหมไม่นิดหน่อยนะ
คลุมเครือคลุมเครือ
เยอะ
เยอะคืออยากให้คนเดาเอ๊ะอันนี้เรื่องจริงหรือเปล่าเอ๊ะหรืออันนี้ไม่จริงหรืออันนี้พี่เขาคิดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
วางแผน
ระหว่างทางมีการปรับแก้หรือว่าเพิ่มเติมเพิ่มเติมอะไร
มีครับมี
มีมี
ไหมพี่
มีเราก็จะดูอะไรที่มันแบบว่าเปลี่ยนแปลงคือจริงหลายอย่างก็ไม่ต้องอายนะ ไม่ต้องอายไม่ต้องอายคือคือแอนเขาก็ก็มีมีส่วนร่วมเยอะจริงแล้วก็ผมก็อยากได้ส่วนร่วมจากเขาด้วยในฐานะที่เขาแบบเออเป็นนักแสดงมาแล้วก็แล้วก็ตัวเขาก็มีบทบาทเยอะกับเรื่องเขาก็เออแอนว่าตรงนี้ในมุมผู้หญิงนะเคนลองเพิ่มตรงนั้นตรงนี้สิซึ่งผมก็จะแบบโอเคกลับไปคิดโจทย์มาอะไรแล้วก็จะเอามาขายเขาเลยนะต้องขายเลยนะต้องขายงานเขาเลยนะว่าเอ้ยแอนเป็นไงอันนี้น่าสนใจแล้วเราว่าอย่างนี้โอเคไหมอย่างเงี้ยมันก็ ก็จะมีหลายๆซีนที่แบบว่าเกิดจากสิ่งที่เราเพิ่มขึ้นมาจากด้วยด้วยเอ่อสิ่งที่เป็นผมและสิ่งที่เป็นตัวตัวของแอนอะไรเงี้ยขึ้นมาอะไรเงี้ย
แล้วบทก็บอกปากเปล่าเลยนะเดี๋ยวพูดอย่างเงี้ยพูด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 อ้าวเคน
เออ
ไม่มีในแดนหรอก
ไม่มีบท
ก็คือก็คือหน้าเซตเลยแก้ๆกัน
ลอยๆอย่างเงี้ยหน้าเซต
ใช่หน้าหน้า
เลย
เลยอะไรเงี้ยก็มี
เซตเลยผมผมก็จะเขียนออกมาแหละแต่แบบคือลายมือผมมันจะเหมือนแบบเด็กเด็กป
แย่ๆหน่อยอ่ะ
.สี่ นิดนึงแอนเขาก็จะแบบว่าแอนอ่านไม่ออกเคนบอกเลยแล้วกันโอเคบอกบอกเลยได้ได้
แย่
ลายมือหมอ
ได้อะไรเงี้ย ครับ
ลายมือหมอ ทำงานกับน้องๆเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ก็คือน่ารักเลยจริงๆอ่ะมันมันก็เป็นสิ่งที่ที่ผมต้องการนะมันมันก็คล้ายๆกันกับในเรื่องด้วยคือแบบเออคือผมเองก็ไม่เคยได้แบบว่า คือแบบมาร่วมงานกับกับเจนใหม่ๆอย่างนี้อะไรเออเราคุยกับเขาแล้วก็เออจริงๆเราจะรู้สึกได้ว่าเด็ก รุ่นเนี้ยจริงๆถ้าถามเก่งกว่ารุ่นเราเยอะเลยนะคือเขาโตกว่ามีใช่รอบด้านมากความสามารถอะไรก็เยอะกว่าทำทุกอย่างได้หมดอย่างที่ผมทำไม่ได้
ใช่ใช่เขารอบด้านมาก
ร้องเต้นอะไรได้หมดเลย
อะไรเงี้ย ใช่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 คือเดี๋ยวนี้กลายเป็นเรื่องธรรมดาแล้ว คือน้องน้องมีนนี่มานี่คือแบบมีนหรือเล่นกีตาร์ครับ
ใช่
อ่า
ก็เล่นเลยเล่นเล่นเล่น
ก็คือส่งส่งให้เขาเขาก็ร้องได้เต้น
เล่นร้องเพลงให้เต้นให้อะไรคือแบบเป็นสิ่งที่ผมทำไม่ได้เลยอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งตรงเนี้ยก็จะรู้สึกว่าเออโอเค
ทำได้หมด
แต่สุดท้ายอย่างที่ผมบอกผมพยายามจะพูดว่าเอ้ยจริงแล้วเราในฐานะนักแสดงโอเค เราอาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เอ๊ะเราเราแข่งกันหรือเปล่าอะไรแต่จริงๆแล้วไม่ใช่คือทุกคนน่ะร่วมมือกันได้แล้วก็สามารถเมื่อรุ่นไหนเราก็สามารถที่จะมาอยู่ด้วยกันได้แล้วช่วยเหลือช่วยเหลือกันได้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นละคร feel good
แล้วแล้วน้องๆล่ะได้ทำงานกับแล้วว่ารุ่นพี่
ครับ
เป็นไงบ้างแบบว่า
เป็นไงบ้าง
มีความโกงความเก่งไหมแรกๆเลยอย่างเงี้ย
<laughs> เป็นไงคุณมิ้นเป็นไงบ้าง <laughs> โยน
ทำไมมองงี้ ก็ปกติอะจริงๆหนูติดตามละครพี่เคนเนียมาอยู่แล้วแล้วพอได้ร่วมงานก็ยิ่งปลื้มค่ะ รู้สึกแบบ ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องนี้แล้วก็ได้เล่นกับพี่ๆคือพี่ๆน่ารักมาก
อืม
แล้วก็ในละครอ่ะ มันยังไง นอกนอกนอกกองก็รู้สึกแบบมันมันอย่างนั้น
อย่างนั้นเลย
คือสนุกมาก
มัน มัน
มัน
อ่า
มา ผมผมว่าร่วมงานไม่ยากเลยนะง่ายมากๆใครที่บอกคิดว่าอุ๊ยตอนแรกเราคิดว่าร่วมกับซุปตาระดับเนี้ยจะทำงานยากไหมจะแบบกังวลอะไรหรือเปล่าง่ายมากทุกคนเป็นกันให้ความเป็นกันเองกับกับพวกเรามาก
เอาจริงๆ เราสองคนนะทำงานกับมีนยากกว่าอีกเปล่าเราเล่นเราเล่นเราเล่น
ๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย เราเล่นเราเล่นแล้วผมก็จะเป็นที่แบบ
เนี่ย
แบบเนี้ย
ระบายอารมณ์คอย
โดนแซวไงโดนแซว
อารมณ์
โดนจิก
โดนแซวโดนแซว
แล้วโดนโดนตลอด
โดนกัดจากพี่ๆอย่างเงี้ยแหละครับก็ฝากความเห็นใจพี่นักข่าวทุกคนด้วยนะครับ
โอ้ ย
ให้คะแนน
ได้
อ่าที่
ได้อีก
ให้คะแนนแล้วเนาะ
เมื่อกี้ที่ผมพูดถูกไหมว่ารุ่นใหม่เนี่ยเขารอบด้านกว่าเราเราสู้เขาไม่ได้นะเห็นอย่างเงี้
อ่า
ได้เลยอ่ะ
ยสู้ไม่ได้
เขาเรียกว่าการละลายพฤติกรรมใช่ไหม
ใช่คือแอนเขาจะคอยละลายพฤติกรรมมีนตลอดเอะอะก็ลวนลามน้อง
ใช่
โอ้โห
เอะอะเอะอะ
พี่
จริงเหรอ
ลวนลามน้องใช่ไหม
ไม่มีเลยแหมเราก็แบบว่าเออ
เอ็นดู
คือเอ็นดูมากกว่าเลยชอบนะก็แบบกล้ากล้าหาญไงเข้ามาคุยนู่นออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็มีอะไรมาแลกเปลี่ยนเราก็ชอบฟัง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพลินดีชอบ
เป็นดีเป็นดี
ขอบคุณครับ
จริงๆคาดคาดหวังกับคนดูยังไงบ้างคะพี่เคนสำหรับตอนแรก
คือจริงๆก็อยากให้คนดูแบบ สนุกนี่แหละคือคือคือผมทำงานมาคือไม่ได้อยากให้คนมาเครียดกับสิ่งที่ผมทำอยากให้คนรู้สึกสนุกมีความสุขกับมันอะไรเงี้ยครับก็ ก็เวลาดูก็เออ
ได้เห็นนักแสดงรับเชิญ
ปล่อยใจ
ปล่อยใจปล่อยตัวปล่อยใจ
นะเออ
sit back relax แล้วก็ enjoy ครับ
ใช่ดูนักแสดงรับเชิญเราก็ว่าคุ้มแล้วนะแต่ละคนแบบบางคนก็หายไปนานกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งก็แบบเป็นอะไรที่แบบเราดูแล้วก็แบบ
อ่า อืม
เออน่ารักเนอะคิดถึงคู่นี้เนอะคิดถึงให้เขาอยากมาเจอกันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาเจอกันแต่ว่าจะเจอในรูปแบบไหนเนี่ยก็แล้วแต่คนเนาะ
อืม อ่าตามไปเลย
เรียกว่าแฟนๆได้หายคิดถึง
ใช่
ใช่ครับ
อ่ะฝากเลย
โอเคครับก็วันนี้ก็ตอนแรกแล้วนะครับก็ถ้าใครที่ชื่นชอบใช่ไหมต้องทำยังไงนะไหนรุ่นใหม่บอกพี่หน่อยสิเขาต้องทำไงต้อง
ครับผม ก็ต้องแชร์ออกไปครับผมอ่าทวิตก็แฮชแท็กเลยครับอ่าไปบอกต่อด้วยนะฮะ
ไม่ ไม่ ไม่
ต้องดูค่ะ
นั่นแหละ ครับต้องดูครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณคร
โอเค
ขอบคุณคัรับ
บขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
อินเสิร์ตนิดนึงนะ
ขอบคุณมาก